เต็มร้อยเต็มตัวสำหรับการชิงทองในเกมซีเกม ที่มวยไทยมั่นใจว่าพร้อมสู้เต็มที่แล้วพร้อมที่จะเข้าเวทีและชิงสิบเหรียญทองแต่เมื่อพูดถึงการแข่งขันระดับนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยและมีเหตุผลที่ทำให้เราเป็นเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจถึงความยากและความสำคัญของการเตรียมตัวให้พร้อมในการแข่งขันระดับนี้ เรือตรีสุบรรณ พันโนนหนึ่งในสตาฟโค้ชทีมมวยไทยพูดถึงการเตรียมตัวของทีมในครั้งนี้ที่เลือกไม่ไปเทรนนิ่งในอุซเบกิสถานแต่เลือกเป็นแคมป์ฝึกในประเทศไทยเพื่อเตรียมความพร้อมซึ่งเป็นการเลือกที่น่าสนใจและมีเหตุผลที่แตกต่างจากครั้งก่อนคือทีมได้รับการดูแลจากโค้ชชาวคิวบาทำให้นักมวยไทยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงต้องการเตรียมตัวให้พร้อมอย่างเต็มที่ในประเทศก่อนเข้าเวที สุบรรณยังเผยว่าสภาพร่างกายและความพร้อมของนักมวยไทยอยู่ที่ระดับที่ดีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมั่นใจว่าจะพร้อมเต็มร้อยเมื่อถึงเวลาการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป้าหมายของทีมในครั้งนี้ตั้งไว้สูงหลังจากครั้งก่อนทำได้เก้าเหรียญทองครั้งนี้ตั้งเป้าสิบเหรียญทองนี่เป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและคาดหวังในการแข่งขันนี้ มวยหญิงที่น่าจับตามองคือโฟกัส ณัฐนิชา จงโปร่งกลางรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งมีความสามารถและความเต็มที่ที่น่าติดตามพร้อมกับมวยชายที่น่าสนใจเช่นธิติสรรณ์ ปั้นโหมดรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม และธิติวัฒน์ พลงอุไรรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม ทั้งสองคนนี้ก็มีความสามารถและความพร้อมที่ดีซึ่งจะขึ้นอยู่กับการจับสลากและการแข่งขันในสนาม แต่นี่เป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดความคาดหวังต่างกันได้คือกรณีที่จับสลากเจอกับนักมวยกัมพูชาซึ่งสุบรรณก็ยืนยันว่าคงต้องสู้ตายคาเวทีเป็นเกมกีฬามีแพ้มีชนะก็ต้องเต็มที่กว่าเดิมทำให้เราเห็นว่าการแข่งขันระดับนี้มีความยากและความสำคัญมากทั้งในการเตรียมตัวและการสู้ในสนาม และนี่เป็นจุดที่ทำให้เราเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสงสัยคือการเผชิญคู่แข่งสำคัญอย่างฟิลิปปินส์ทีมไทยได้ศึกษาทางมวยของคู่แข่งอย่างละเอียดเพื่อเตรียมความพร้อมเต็มที่ก่อนแข่งขันทำให้เราเชื่อว่าทีมไทยจะมีการแข่งขันที่ดีและมีความพร้อมสูงสุด เต็มร้อยเต็มตัวสำหรับการชิงทองทีมไทยพร้อมสู้แล้วแต่ความสำคัญของการเตรียมตัวและการสู้ในสนามเป็นเรื่องที่ต้องไม่ลืมความตื่นเต้นและความสงสัยก็อยู่ทั้งหมดในการแข่งขันนี้จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเป็นเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจและติดตามการแข่งขันนี้ที่มีความสำคัญและความยากที่แตกต่างจากการแข่งขันอื่นๆคุณคิดยังไงกับการเตรียมตัวของทีมไทยในครั้งนี้คุณคิดว่าทีมไทยจะมีความสำเร็จในการชิงสิบเหรียญทองได้หรือไม่มาพูดคุยกันในกลางคนรักกีฬาดีกว่า